เป็ดย่างฮะเป็ดย่างปลูกเฉลี่ยกระโผดชฉลี่ยแม่พันมันเป็นสายกระชีแดงเขายในตลาดนะในตลาดแล้อผมปลูกชอยก็ได้พี่น้องด้อยใครมาปลูกชอยอยา,อนานมามีผมมาเด้อปลูกชอยมา,มาเก็บแล้ว ล,นะลายเลยเนาะพี่น้องตัวนี้เ่นปลูกเป็นอะไรเพ่เม่ในอาทิตย์หนึ่งวะเนี่ย คนดุคนบันขอบคนตัวแบบ <c oughs> ไวนเมมาเาลีด้อจักเดือนมันจะอะไรเก็บ <29 S 2> สองเดืนไปเจ็ดิบหวันครับแปวันเอเจดิหวันห้าแปดิวันห้าเจ็ดิวันมังเท่ากับสเดืนเออสเดือน างกันประมาณเช่าเส้นเชามันเอียงกันขึ้นเนาะจ้อยจ้อยจ้อยเมียกับแพงแล้วดูมันจะแพงแม่แม่แพงโอ้แม่แม่แม่โปแพงจะแพงแม่ละแม่โปแพงดูชนีแมู่้แพงดูชนีแม่ยังโปแพงเป็นต้น พี่น้องเอ้ยงามงามเขียวเขียวจีบีช่ไหมสลีวานกระโพดเอาบรรยากาศเนี่ยมาคอยคำลงแรงพี่น้องเลยภาพ,พ เาทิอลองผนปลูกข้าวโพดสนน่้เเอเอสิีขอบก่คเไื่อสนิสนนาทาเพืเ่อน,นเนกาเ่าเหม่้ารคนไลนรจคิปเก่พอกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเนอ กดกริ๊งกริ๊งกริ๊งอ้าวไปไปนะ